สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับค่ำคืนนี้ฮะคือบทพิสูจน์ของศิลปะการต่อสู้ที่ต่างโลกครับท่านชมคงมงคลเดชครับยอดมวยไทยครับสายอันตรายฮะผู้ซ่อนความโหดไว้ใต้ความนิ่งครับเจอกับอีวานนักชกชาวต่างชาติฮะที่มาพร้อมกับลีลาลึกลับครับกวนประสาทฮะและจังหวะที่อ่านยากทุกก้าวท่านชมเดี๋ยวมาดูเกมมันชกฮะว่าจะเป็นยังไงครับนี่ฮะคู่นี้ชกกันเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับนี่ฮะ คู่นี้ไม่มีใครเสียเปรียบเรื่องสรีระนะท่านชมปาดหัวตัวเท่าฮะ อีวานอยู่ในมุมสีแดงครับขยับเข้าหามงคลเดช นี่เหยียบซ้ายไปหนึ่งทีครับ ลองวัดระยะหมัดซ้ายดูหน่อยฮะท่านชม มงคลเดชนี่ใส่หมวกกันน็อกแน่นปึกวางแข้งขวาขึ้นมาครับ มา ตัว มวยใหญ่ยักษ์แบบนี้นี่ไม่น็อกก็นับนะท่านชม ต่อยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับปีสองห้าสามห้า ท่านผู้ชมท่านใดชมการถ่ายทอดสดนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าความรู้สึกในการรับชมมันเป็นยังไงวางแข้งขวาครับอีวาน ใหญ่ยักษ์นะครับมีลีลาที่ยั่วยวนกวนประสาทไปหน่อยนะเดี๋ยวมีให้เห็นนะสำหรับอีวานคนนี้ นี่ครับมงคลเดชเข้ารัดวงในครับไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ ตีในเป็นหนึ่งทีครับ มงคลเดชก็ไม่ธรรมดานะฮะเป็น มวยประเภทกระตุ้นเสียงเชียร์ฮะ entertain คนดูฮะท่านผู้ชมวางโอ้โหกระโดดบินตีหนึ่งทีครับสำหรับอีวาน กรรมการไม่แยกนะฮะ มวยทำอะไรกันไม่ได้นะครับ นี่แยกกันเองฮะ มาใหม่จะหักมาไม่ลงครับจังหวะนี้ แยกออกมาฮะกรรมการสับมือซัดต่อฮะ ขยับเข้าหาครับอีวาน เดินตัดไปที่วางแข้งซ้ายมาหนึ่งทีมงคลเดชฮุกซ้ายเตะขวาโอ้โหอีวานฮะ เตะเต็มตีนเลยเหมือนกันฮะจังหวะนี้ นี่วางแข้งขวาขึ้นครับมงมามาสิฮะมงคลเดช สับขวาขึ้นครับ อีวานต่อยขวาเตะขวาตามมาอีกหนึ่งชุดวางแข้งซ้ายโอ้โหซ้ายหน้าท่านผู้ชมโอ้โหเตะได้หนักจริงครับสำหรับมงคลเดชซ้ายหน้าดอกนี้ ดูครับรากตีนมาจากเมืองไทยครับเตะขวาหนึ่งทีอีวานคืนในแข้งขวาอุมัดหนึ่งชุดฮะท่านผู้ชมมาแล้วยังมีลีลาการใส่สะโพกยั่วยวนฮะเป็นไงฮะโอ้โหต่อยไปเต้นไปนะฮะ ไม่ธรรมดาครับอีวานคนนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูอีวานโอ้โหแกต่อยขวามาทิ้งทั้งไหลครับสำหรับมงคลเดชมายวมหัวผมผมทำไมครับ ซัดไปหนึ่งทีครับกลางกระบาลฮะ ตอนนี้มงคลเดชวางแข้งซ้ายโอ้โหเต็มตีนครับดอกนี้ท่านผู้ชมไม่ยกบังนะครับสำหรับอีวาน เอาเอวรับคุมครับอู้จังหวะฮุกซ้ายไม่โดนขวาสวนเหมือนกันครับมงคลเดช ระวังฮะ ยกแรกนี่อย่าประเม็ดประมาททั้งสิ้นครับ ขยับเข้าหามงคลเดช เดินครับตอนนี้เดินครับมา โอ้โหเอาตีมียืดโอ้โหยืดเส้นยืดสายโชว์กันครับท่านผู้ชมมา อืม นี่วะโอ้โหวางแข้งซ้ายสวยวางแข้งซ้ายคืนเหมือนกันครับแม่มงคลเดช มาต่อยไปนี่ยั่วยวนกันไปนะฮะ ใครประสาทเสียนี่ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็เสร็จนะฮะท่านผู้ชม บทยกที่หนึ่งครับ ไอ้เงี้ยเป็นไงฮะโอ้โหมาต่อเกมมันที่ยกที่สองต่อฮะคู่นี้ชกกันห้ายกนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ฮะ นี่ครับ ปีสองห้าสามห้านะฮะ ผมยังไม่เกิดนะท่านผู้ชม เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆไปนี้มาเล่าใหม่ครับวางแข้งซ้ายหนึ่งทีมงคลเดชต่อยขวาโอ้โหตีวางแข้งขวาอีกหนึ่งดอกครับอู้ยมาสิฮะอีวานก็มาสิฮะนี่ครับเริ่มขยับไว้สำหรับอีวานครับอู้เจอแข้งไปสองดอกครับเริ่มจะควบคุมจังหวะตัวเองไม่ได้ขยับเข้าหาตอนนี้อีวาน เดินครับมงคลเดชยังนิ่งนะฮะนิ่งสยบทุกอย่างฮะดูครับรอตอบอู้วางแข้งซ้ายสุดครับอีวาน มงคลเดชขยับออกมาฮะท่านผู้ชม โอ้อีวานถีบออกโอ้โหเอายิงโดนยิงคึกฮะสำหรับอีวานคนนี้ เอายังไงล่ะฮะขยับครับวางแข้งโอ้โหเนี่ยวางแข้งขวาหนึ่งทีอีวานนะเตะขวาหนึ่งครั้งครับมา ว่าต่อยขวาสวนทิ้งไปข้างในไม่ถึงครับดอกนี้ อีวานขยับออกหนีได้นะฮะ ขยับเข้าหาอีกแล้วครับอีวานโอ้โหวางแข้งซ้ายเต็มท้องพุงคืนด้วยแข้งขวาครับอีวานจังหวะนี้พลิกล่วงมาอยู่ข้างล่างครับอื จังหวะยืนขาเดียวนะครับ กรรมการสับมือซ้ายต่อฮะ นี่ต่อยขวาหนึ่งทีเตะซ้ายโอ้โหสวยฮะอีวานคืนได้หมัดไหมไม่คืนนะท่านผู้ชมมา มา ยกกาดมิดชิดครับสำหรับมงคลเดชเดินเข้าหาไปนี้โอ้โหเลี้ยวพัดขวาโอ้โหไม่ยิ้มฮะอู้ต่อยขวาเอานี่โดนนะท่านผู้ชมโอ้โหโดนขวายังไงอีวานยังยิ้มอยู่เลยครับโอ้โหโดนหมัดขวาโอ้โหท่านผู้ชมดูจังหวะภาพช้าหมัดแรกแกยังยิ้มอยู่นะฮะหมัดที่สองเริ่มจะยิ้มไม่ออกครับตอนนี้โอ้โหดูฮะภาพนี้ปากเปิดนี่ค้างหมดแล้วจังหวะยิ้มโอ้โห มาโอ้โห แกโดนต่อยแกยังยิ้มหวานนะครับสำหรับอีวานคนนี้มาเป็นไงฮะท่านผู้ชมลีลาสไตล์การชกแกนี้ไม่ธรรมดาสำหรับคนนี้กรรมการนับถึงแปดไม้ครับ เจ็ดครับแปดมาไหวฮะสับมือต่อท่านผู้ชมโอ้โห ไปยิ้มให้นักสู้บน สังเวียนฮะวางแข้งซ้ายครับสำหรับมงคลเดชตอนนี้เป็นวินาทีทองของแกฮะท่านผู้ชมจะเก็บได้หรือเปล่าครับจะเก็บได้ไหมฮะ ต่อยต่อยไหมไม่ต่อยท่านผู้ชมโอ้ถอดหัวมาอีวานขวาเขาได้ไม่ให้ไปไหนฮะท่านผู้ชมโอ้โห นี่ครับ โอ้โหต่อยขวาโอ้โหเอาประคัดขวาหนึ่งดอกฮะจังหวะนี้อีวานสวนออกมาครับหมัดขวามงคลเดชต่อยฮะมา อู้เริ่มจะฟื้นครับสำหรับอีวานวางแข้งขวาหนึ่งอู้เต็มยอดหลังดอกนี้เตะขวาขึ้นครับอีวาน จะตัวเริ่มฟื้นนะฮะสำหรับอีวาน ต่อยขวามาครับจังหวะต่อยต่อยครับมาหาโดนโดนกันนะมงคลเดชโดนเหมือนกันฮะเอามาสิครับ มาอู้อีวานต่อยซ้ายมาครับท่านผู้ชมมงคลเดชตอนนี้โดนเหมือนกันฮะแต่ทนได้ครับวางแข้งขวาขึ้นไม่ถึงครับตอนนี้โอ้โห มา เกมทันกันนะฮะท่านผู้ชม ดูครับฟื้นนะครับสำหรับอีวาน บ่งบอกถึงสภาพการฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีฮะโอ้โหฟื้นเร็วขนาดนี้ โดนหมัดไปเต็มๆนะจูบหมัดของมงคลเดชครับ มาเดินเข้ามาโอ้ยทุบด้วยขวามงคลเดชตามหาของครับของผมอยู่ไหนครับนี่ต่อยไปยิ้มไปโอ้โหเหมือนจะคุยกันไปท่านผู้ชมวางแข้งขวาเลยเต็มตีนะโอ้โหหมดยกพอดีครับมาโอ้ยังนะท่านผู้ชมยังยังโทษทีครับโทษทียังไม่หมดยกนะมาจะรีบไปไหนฮะยังไม่หมดยกเดินเข้าหาสมงคลเดชขวาอู้ดีบัดขวาอีกแล้วครับอัปเปอร์คัตขวาอีกแล้วโอ้อีวานยิ้มฮะต่อยฮะต่อยต่อยจนระฆังดังโอ้โหนี่ฮะ มา แกโดนน้ำนี่แกยิ้มหวานดูจังหวะภาพนี้นี่ครับยิ้มให้เฉยเลยฮะจังหวะซ้ำครับโอ้โหปักเข้าให้ฮะ เต็มปลายคางจังหวะนี่ปักเข้าให้โอ้โห ดูฮะจังหวะเอียงไหลครับมาตีฮะโอ้โหดอกนี้เอียงฮะเอียงเข้าหามุมครับตัดเกเลยครับดอกนี้โอ้โห อุ้ยภาพแกค้างฮะจังหวะ รอยยิ้มแกนี่ไปค้างหมัดเหมือดนี่โดนหมัดจนกรามค้างฮะหุบไม่ออกครับมาต่อเกมมันยกที่สามต่อท่านผู้ชม โอ้โหเหมือนจะเก็บได้เก็บยังเก็บไม่ได้นะจังหวะวางแข้งคืนครับอีวานไอ้ครับ เข่าซ้ายครับจังหวะทุ่มมาพลิกตรงนี้สวยครับอีวานลงมาอยู่ล่างครับรุกขึ้นมาใหม่ฮะกรรมการว่ายังไงสับมือ ซัดต่อฮะนี่มา มงคลเดช โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมแม่ ไปยิ้มให้ นักมวยไทยบนเวทีนี้ไม่ไม่ดีนะฮะไม่ดีจริงๆครับมา ต่อยมวยอย่าไปทียิ้มให้กันนะมันเหมือนหยามคู่ต่อสู้ครับ ฮุกขวาหนึ่งเทียบสำหรับมงคลเดช อีวานขยับเข้าหาอีกแล้วฮะสร้างจังหวะให้กับตัวเองฮะท่านผู้ชมวางแข้งขวาโอ้โหเตะตรงนี้สวยจริงๆวางแข้งขวาขึ้นมาเต็มก้านคอโอ้โหมงคลเดชไม่ยอมฮะมาแข้งผมก็มีครับ มา ใส่ ดูครับสวมหมวกกันน็อกรัดกุมอย่างดีครับมงคลเดช เสียวเหมือนกันนะฮะสำหรับอีวานจะสวนออกมาโอ้โหจังหวะต่อยขวาไม่ถึงครับตรงนี้เอา มาอีวานต้องเข้านะฮะ คุณโดนไปหนึ่งนะเพราะคุณต้องวิ่งเข้ามาฮะวางแข้งซ้ายสวยครับอีวานคืนในแข้งขวาออกมาเหมือนทุบขวาหนึ่งทีมาดูฮะ หมัดมงคลเดชนี้เป็นเรื่องฮะท่านผู้ชม อีวานขยับเข้าหาวนหาจังหวะให้กับตัวเองอีกแล้วครับวนรอบไปทีตอนนี้ยังหาเป้าไม่เจอครับท่านผู้ชมมา วางแข้งขวาเตะโอ้โหวางโอ้โหเตะซ้ำหนึ่งครั้งครับว่าโอ้โหขามงคลเดชออกไปพาดเชือกนอกเชือกนะฮะจังหวะนี้มาไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรอีวานชอบใจฮะชอบใจเหลือเกินนะคู่ต่อสู้เจ็บฮะมา มงคลเดชขยับเข้าหา สืบเท้าเดินเข้าหา อีวานว่ายังไงเอาทำไมเงียบไปฮะวางแข้งขวาเตะทับตรงนี้จับได้อีวานเตะโอ้โห มาโอ้โหจะขอโทษคู่ต่อสู้ฮะกรรมการแยกนะฮะจังหวะตีเข้าไปหนึ่งครั้งฮะท่านผู้ชม กรรมการจับมือซ้ายต่อฮะทุบด้วยซ้ายหนึ่งทีมาอีวาน จังหวะฮุกซ้ายนะฮะ อย่าปล่อยให้แกหาเป้าเจอนะครับอันตรายฮะสำหรับ อีวานคนนี้ มงคลเดชยังยังไม่รีบไม่ร้อนนะครับตอนนี้ยังหาของไม่เจอฮะท่านท่านชม รอจังหวะของหลวมวางแข้งขวาไปสองทีครับเบิ้ลไปสองครั้งครับท่านผู้ชม มา อีวานคือแม่เจ้าหูจังหวะนี้บวกนี่หมัดสวยครับมาแต่ปล่อยไม่ทิ้งทั้งไหนวางแข้งซ้ายตรงนี้ไม่ถึงครับ อีวานวางไงต่อยขวาหนึ่งทีนี่ครับเต้นนำไปหนึ่งครั้งเอามาสิครับมาจังหวะโยกโยกหน่อยฮะมาตีฮุกซ้ายเข้าไปอีวานโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ยมวย entertain คนดูเหลือเกินฮะดูครับ คนดูก็ชอบใจนะต่อยแบบนี้ฮะโหดมันฮะเตะซ้ายครับอีวานอุ้ยวางซ้ายคืนเหมือนกันมงคลเดชอู้จังหวะนี้จะฮุกขวาฮุกซ้ายอะระวังครับมงคลเดชมาการตกไปแล้วนะครับจะโดนไปมาท่านท่านผู้ชม อย่าหลุดจะหลวมไม่ตั้งทางครับสำหรับมงคลเดช ไว้ใจไม่ได้วางแข้งขวาเต็มโอ้โหเต็มตีนะคืนในแข้งขวาครับมงคลเดชโอ้โห อีวาน เดินเร็วกว่านี้ครับต้องเร็วกว่านี้ ขยับเข้ามาฮะอีวานฮะ มามงคลเดชสวมกันนอกกันนอกรัดกลุ่มเตะซ้ายหนึ่งที วางไปหนึ่งแข้งครับ ขยับเข้ามาเตะแข้งซ้ายครับ อู้หุกซ้ายโอ้โหจังหวะบวกหมัดดาวนี้โอ้โหระฆังดังพอดีโอ้โหมาจะขออีกหน่อยอีกหน่อยไหมล่ะอีกหน่อยไหมไม่ไม่เอาฮะไม่ท่านผู้ชมโอ้โหหมดยกพอดีนะดูภาพช้าเนี่ยตีจังหวะไปซ้ำคู่ต่อสู้ครับ มา มันก็เป็นภาพปฏิปต่อนะฮะ แล้วก็ไม่มีความตั้งใจสำหรับอีวาน ดึงกลับไม่ทันครับมาต่อเกมยกที่สี่ท่านผู้ชมคุณนี้ชกกันห้ายกนะครับที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ครับปีสองห้าสามห้าเหยียบมาโหดเหลือเกินยกนี้อีวาน ขึ้นมาฮะโอ้โห ขยับหาจังหวะวางแข้งซ้ายครับอีวาน จังหวะต่อยฮะ มงคลเดชว่ายังไง ดูครับขยับเข้าหาท่านผู้ชม โอ้โหดู อีวานวิ่งเข้ามาเสียบเข่าซ้ายเตะขวาหนึ่งครั้งครับอีวานตีขวาไม่ถึงดอกนี้จับได้วงในว่างไงครับเสียเวลาฮะกรรมการแยกไม้ครับตีครับมาอีวานขึ้นบินตีได้นะ มันไม่ได้น้ำไม่ได้เนื้อฮะจังหวะนี้ กรรมการดึงมากลางเวทีครับซัดต่อ อีวานขยับเข้าหาเรื่อยๆนะท่านท่านชมยังหาเป้าไม่เจอครับจังหวะนี้วางหมัดซ้ายไปหนึ่งทีมา ยับซ้ายนะฮะ จังหวะออกหมัดหนึ่งชุดครับมาอีวาน ปล่อยหมัดมาเป็นชุดนะครับ มงคลเดชยังรัดกุมวางแข้งซ้ายคือหนึ่งครั้งครับมา อีวานขึ้นเมืองชุดเตะขวาหนึ่งทีครับมงคลเดช อาจที่ต้นขาซ้ายของอีวานนะฮะ อีวานคืนในแข้งซ้ายเหมือนกันครับเอาจังหวะดวลแข้งยกนี้ ดูฮะ จังหวะต่อยครับมาอีวาน วางแข้งขวาโอ้โหเตะเต็มตีนะตีคืนในแข้งขวาเหมือนกันครับโอ้โหเกือบมาตีนเป็นลูกปากของอีวานครับจังหวะตะกี้ท่านชมมา โอ้ มาการแยกออกมากลางเวทีฮะ เดินครับอีวานต้องเดินนะฮะมา จะไปมัวเต้นอยู่ไม่ได้ครับเข้าสู่ช่วงปลายยกที่สี่ฮะ รอจังหวะอยู่หรือเปล่าครับอีวานไม่ค่อยกล้าเข้านะฮะท่านผู้ชมโอ้โหกลัวต่อสวนออกมาครับ นี่วางหมัดโอ้โหแม่ท่านผู้ชมไปก้มหลบได้ครับวางแข้งซ้ายสวยครับอุ้ยอีวานขวาได้จับอู้พลิกตรงนี้ตี มาตีครับโอ้โหอีวานบินตีนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับถึงเป็นต่างชาตินะแต่ บ่งบอกถึงการเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาเป็นอย่างดีครับสำหรับอีวานวางแข้งขวาอู้สวย มงคลเดชคือได้แข้งขวาเหมือนกันครับมา แต่อย่าบอกไม่โดนนะฮะไม่ยกแขนครับ ไม่เท่าไหร่ครับหน่อยสำหรับแข้งนี้วางแข้งซ้ายครับมงคลเดช ขยับเข้าหาวางแข้งซ้ายครับอีวานเอามงคลเดชเริ่มจะตามมาเข้าสู่ช่วงปลายยกที่สี่นะฮะ มงคลเดชเริ่มจะขยับเข้าหาตอนนี้ หมัดอยู่ไหนครับของผมอยู่ไหนยังหาไม่เจอครับตั้งแต่ยกที่สองนะเตะขวาหนึ่งทีครับอู้สวยฮะ เตะแล้วครับพักเท้าไว้อยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเตะแล้วคาฮะคาให้กรรมการเห็นครับ มาอีวานวางฮะอู้จังหวะนี้ต่อยฮะต่อยฮะเอามาสิครับมาสิครับมาอู้โอ้โหกดจะบวกก็บวกนะท่านผู้ชมโอ้โห เอายังไงวางแข้งขวาโอ้โหเต็มร่องเอวครับดอกนี้อีวานรับไปเต็มเต็มครับแข้งขวารับแข้งนี้ มา มากรรมการดึงมาซัดฮะ อู้ผัดขวาสวยเอาเดินไล่บี้ครับสำหรับมงคลเดชครับเกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชม จับได้ครับพลิกตีไหมตีครับอู้ยัดเข่าซ้ายหนึ่งครั้งฮะ นี่ครับมงคลเดชมาเร่งปลายยกที่สี่นะฮะ หมดยกที่สี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห มาต่อเกมมันจะยกสุดท้ายยกที่ห้าฮะท่านผู้ชม ดูครับว่าจะตามหาของเจอไหมครับสำหรับมงคลเดชคนนี้วางแข้งขวาหลุดครับตรงนี้ อีวานขยับเข้าหาท่านผู้ชม เดินเข้าหา เดินเข้าไปครับอีวานวางแข้งขวาสวยครับอู้เต็มร่องเอวเหมือนกันครับมงคลเดชโดนเข้าอู้แข้งขวารับไปเต็มๆมาดอกนี้อู้เตะพาดหน้าอกเลยนะฮะ มาโอ้โหมาเอายังไงครับอู้เกมเริ่มจะเดือดครับนี่เต้นไป เต้นกันครับท่านท่านผู้ชมเข้าสู่ยกที่ห้านะฮะต่อยกันไปเต้นกันไปฮะ วางมือจังหวะ อู้ยออกหมัดหน้าสะบัดเลยเหมือนกันต้องฮุกซ้ายระวังฮะมงคลเดชโอ้โห ระวังระวังครับมาอย่าเข้าหลุดเข้าหลวมเป็นอันขาดฮะ อู้ตีครับอุ้ยสวยฮะยัดเข่าขวาหนึ่งครั้งอีวานตีคืนเหมือนกันฮะอุ้ยมาสิฮะไม่กลัวนะครับตัวพลิกออกมาแม่หรือว่าจะกระ พลิกแล้วกระซวกนะฮะไม่กระซวกครับจังหวะนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ครับ กรรมการดึงมากลางเวทีฮะ อีวานนี่แก เสียวหมัดแกจริงๆฮะท่านท่านผู้ชม ดูครับแต่แกไม่ค่อยออกอาวุธนะครับแก แกเก็บอาวุธหรือยังไงครับมาหวงอาวุธครับไม่ค่อยใช้ฮะโอ้โห ถ้าแกเดินดีจริงๆนี่ มีเสียวเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมนี่จังหวะบวกหมัดโอ้โหบวกหมัดขวาอุ้ยมาวัดขวาตามหนึ่งครั้งมงคลเดชเอา เสียบโอ้โหยัดเข่าซ้ายตรงนี้สวย โอ้โหจะตามหาของให้ได้ครับของผมหายตั้งแต่ยกที่สองครับตอนนี้ยังหาของไม่เจอครับสำหรับมงคลเดช มาของผมอยู่ไหนครับ ขยับเข้าหาเดี๋ยวต่อยขวาสวยครับมาโอ้โหแกกะบวกกันนะฮะท่านผู้ชมเอ๊ะยังไงครับโอ้โหมาบวกยกที่ห้าใจเย็นครับมงคลเดชฮะโอ้โห มาใจเย็นเตะซ้ายคืนนำไปหนึ่งแข้งวางเข่าซ้ายยัดกระซวกเข่าซ้ายไปอีกหนึ่งครั้งตี อุ้ย มา ใจเย็นครับมงคลเดช นี่วางเข้ามาอีกแล้วจังหวะต่อยออกหนึ่งสองครับ ระวังครับมงคลเดชยิ้มฮะยิ้มต้องเอาคืนแล้วถ้าจังหวะมงคลเดชยิ้มนี่เดี๋ยวเอามีเอาคืนแน่ฮะ รอครับรอเวลาเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอู้ยัดเข้าไปฮะ เตะขวาขึ้นครับอีวานโอ้โหกระทุงเข่าขวาต่อยขวามาหน้าสะบัดครับโอ้โหระวังครับมงคลเดชการอย่าตกเป็นอันขาดครับเดินเข้าหามงคลเดชเอานี่โดนไหมนะครับโดนยิงหัวร้อยครับเตะขวาคืนนะอีวานโอ้จังหวะนี้เจ้าตัวล่วงอยู่ล่างครับ มงคลเดชนี่แกโดนนี่เริ่มจะหัวร้อนครับยกที่ห้าใจเย็นฮะมาฮะ มาฮะ เย็นไม่ได้ก็ลุยฮะลุยเลยครับเย็นไม่ได้ก็ลุยฮะลุยที่ครับนายมงคลเดชต่อยอย่างเงี้ยต่อยฮะมาเอามาเถอะอีวานอุ้ยเดินมามงคลเดชนี่เสียบอยู่โยนเข่าซ้ายยัดเข้ามาอีวาน นี่จังหวะ มาแกไม่ยืนอยู่ในระยะระยะหมัดของมงคลเดชนะฮะแกคว้าวงในอย่างเดียวสำหรับอีวานถ้ามงคลเดชเดินไวฮะแกคว้าตัวอย่างเดียวครับ มา ขยับเข้าหาแล้วมงคลเดชวางแข้งซ้ายโอ้โหเตะได้สวยจริงๆดอกนี้เนียนตาเหลือเกินโอ้จังหวะออกมาครับโอ้โห ระวังครับมงคลเดชใจเย็นใจเย็นครับโอกาสขวาอีกแล้วโอ้โหแกวิ่งไปเข้าใส่ครับสำหรับมงคลเดชโอ้โหหมดยกที่ห้าท่านผู้ชมโอ้ซัดกันมาห้ายกฮะตีครับมงคลเดชเป็นฝ่ายเอาชนะอีวานไปอย่างสุดมันนะท่านผู้ชมเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ